เรียนวัตถุอย่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ห้วยผึ้งถ่ายทุก
อืม อืม
เรื่องถ่ายทุกที่ที่เจอ
เฮียนจังได๋บ่เฮียนจังได๋
อัน ที่พาพี่น้องมาเบิ่ง อั่น การ
อืมอืม
ทอผ้าซิ่น
อืม
ผ้าซิ่นหมี่ มัดหมี่แม่นบ่
เออ
มัดหมี่ตั้งแต่
อ่า
อั่น มันเป็น มันเป็นอั่น
อืม
ภูมิปัญญา
อ่า
อีพ่ออีแม่เราแต่กี้เนาะ
มันบ่โดดเลย
เออ เบิ่งแหน่พี่น้อง
โอ้ ยเมื่อยกูสิหยังนี่
พึ่งมาพึ่งมาเห็น
เพื่อสิได้เนาะแต่ละเทื่อต่ำก็ได้เพื่อสิได้โป่งหนึ่ง
อืม อืม
โอ้ยกูจะเป็นลมซะได้นี่ว่ะอืม
เออ เบิดหลอด
เออเบิดหลอดก็จังซี่
เปลี่ยนหลอด
เออก็เปลี่ยนหลอดคันเบิดแล้วก็เปลี่ยน
อื ม
เบิดแล้วก็เปลี่ยน
แต่กี้เคยเห็น อั่น ผู้เฒ่าเพิ่นพากันตำซุเรือนเนาะ แต่กี้เนาะ
เออ
บัดทุกมื้อนี้มันบ่มีเดะ
บ่บ่มีหรอก
เพราะว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วเขาเจ้า
เขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วเขาเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
มันมันยาก มันยากแม่นบ่
มันเฒ่านี่แล้วเฒ่านี่เป็นได้เฒ่าเลย
บ่แม่น มันเฮ็ดยาก มันหลายขั้นตอน
มันเฮ็ดยาก
อัน อันนี้
มันบ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็มัดแล้วก็ย้อม
อันนี้ อันนี้ อันนี้กระบอก กระบอกกวัก
อืม
กวักฝ้าย
ว่าสิมัดสองสีก็ยังเมื่อยเมื่อยอยู่นี่แต่เฮ็ดสองสีก็ได้
อืม มัดหมี่มัดเอง
มัดเอง
เฮ็ดเองทุกอย่าง
เอาเฮียนก็ฮักแต่ว่าเฮียนแต่เนาะ
อืม
เฮียนก็ต้องเฮียนเบิดทุกอย่าง
อืม
ถ้าสิไปเพิ่นมัดเฮาสิมาใส่จังได๋บัดทีนี้
อ
มันก็ใส่บ่ถูกแล้วเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
ืม อืม เฮ็ดเอง
ก็ต้องเฮียนเอา
อืม
เฮียนตลอดถ้าสิว่าเฮียนนี่
เก่งเนาะ
อืม
เห็นไหม ลาย ลายซิ่นมัดหมี่ เขาเอิ้นลายอิหยังหนิ
อืม บ่ฮู้คือกัน
อุ๊ย
บ่ฮู้เด้แบบว่าอันเห็นเพิ่นนุ่ง
บ่รู้ อืม
เห็นเพิ่นนุ่งก็มัก
อืม
ตัวมักแล้วก็เอามาใส่จังซี่เด้
มัก มักก็เอาไปมัด
ก็มัดใส่
เอาเวลามัดเดะหั้นหนิ
อืม
เวลาไปมัดหมี่เดะ
อืมเฮาก็ต้องก็ต้องอันนี้
อืม
มักลายใดก็เอานำเพิ่นมามัด
เออ
บ่เป็นก็ถามเพิ่น
เออ
ถามเพิ่นซะก่อนเออถามผู้เพิ่นเคยเฮ็ดผู้เพิ่นเคยเพิ่นก็บอกแล้ว
ถามผู้รู้ ภูมิปัญญามีการถ่าย
เพิ่นก็บอกให้เฮาแล้วบอกแล้วเพิ่นบอกให้เฮานับ
มีการถ่ายทอด อ๋อ
บอกให้เฮานับเฮาก็เป็น
เออ ๆ ๆ
นับจังซี่จังซี่เด้อเพิ่นน่ะว่า
นับ
อืม
นับแบบใดวะ
ฮะก็นับลำมันนี่แหละนี่
อ๋อ เขาเอิ้นเป็นลำ
เออนับเป็นลำเป็นลายมันขึ้นมาจังซี่
อื
นี่
ม
นับไปจังซี่
บัดเวลาสอด สอดเข้าไปเดะบัดนี้
บัดนี้นับเป็นลำแล้วเฮาก็มัดเป็นลำเป็นลำแม่นบ่แล้ว
เออ
มัดเป็นลำแล้วเฮาก็มาแก้แก้แล้วเฮาก็มากวักควักควักแล้วก็มาใส่หลอดจังซี่แล้วนี่
อืม อ
หลอดจังซี่แล้วเวลาเฮานับเฮาเฮาก็เฮาก็ใส่ตามลายที่เฮาเฮาใส่อันที่เฮามัด
ืม อืม โอ๊ยเฮ็ดนำบ่เป็นดอก
อืม แน่จังซี่
<chuckles> ป๊า
ก็คือกันก็เฮียนอันหยังล่ะเฮียนนั้นก็เฮาเฮียนแนวอื่นนั่นเฮาบ่เป็นเฮาก็จังเป็นเด้
อืม อืม
อือ
แม่นอยู่
อันนี้คือกัน
อันนี้ก็คือกันบ่แล้ว
อือ
แล้วแต่อัน แล้วแต่หัวสมองเด้ออันนั้น
อืม น่ะ ข่อยเป็นแฮงปึกอะ
แม่นหยังคือ
ข่อยยังข่อยยังเฮ็ดได้
แม่นหยังคือปึก
ปึกตัวข่อยบ่ได้หนังสือ
เอ้าบ่ได้
ข่อยอยากเฮ็ดเป็นนี่เข้าใจบ่
อ๋อ
ข่อยไปไสข่อยก็จื้อเอา อืม
อื
ข่อยไปไสก็อย่าข่อยไปหยังก็อย่าข่อยสิไปไกลๆข่อยก็สิจื้อเอา
ม อืม
อืม ข่อยยังสิเป็นหยัง
อืม อืม
บ่จื้อเอาหรอเนาะบ่จื้อเอามาสิเป็น เพิ่นบอกแล้วเฮาก็จื้อเอานับเอา
อืม มันละเฮ็ดยากแหละเจ้าซะซะมาดูแท้
อืม
หึ
ถ้าผู้เพิ่นสอนยากเพิ่นก็ตีข้อมือ
อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นเครือหูกแม่นบ่
อืม
นี่นี่
อันนี้บ่บ่ตีข้อมือแล้วอันนี้นับได้อยู่เฮ็ดได้อยู่
อันนี้เพิ่นเอิ้น
แต่ว่าบ่ได้หนังสือดอกแต่ว่าเฮ็ดได้
อันนี้เพิ่นเอิ้นเครือหูก
อ่าอืม
อ๋อ
มันน่ะเฮ็ดได้อยู่ พ่อเฮ็ดได้อยู่ พ่อกับพ่อ นี่ได้อยู่
อันนี้ฟืมเนาะ ฟืมเท่าใดอันเจ้าใส่นี่
อืม อืม
หึ ฟืมเท่าใดนี่ฟืมอัน บ่แม่นสามสิบพู้นบ่
ฟืม ฟืมสามสิบสามสิบสี่
โอ้
อืม
ผืนยาวเนาะ
อืม คนคนคนกับสองมือ
สองมื้อ ป๊าดเก่งเดะน่ะ
วายกับสองมือบ่ได้จังแล้ว คนหมูเดียวบ่แล้วได้คนเครือบ่นี่ บ่แล้วเด้
มันบ่เป็นอาทิตย์บ่
อืม
ป๊า
คนเคลื่อนบ่แล้วเด้มือเดียว
ด
บ่แล้วมือเดียวน่ะ
อื
อันนี้ก็คนเครือละที่บอกคุณได้นี่
ม อืม
สองมือ
โอ
บัดมาสืบ้ บัดมาสืบเอาบัดนี้
เออ
สืบเอากับ
อันอันต่อกันนั่นบ่เขาเอิ้นสืบ
เออ
เอาผูก
เออเฮาผูกเอานี่น่ะ
ผูกเอาแม่นบ่ อ๋อ
นี่เฮาผูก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 ใส่กับนี่
แต่กี้แต่กี้เขาเจ้าใช้อันกาวเดะเนาะ
เออ
อันแป้งกวนนั่นแหม
อ่ะอ่ะอันตะอันอันตะเก็บพระเจ้าอันอันเป็นอันนั้นก็เป็นจี้กระตุก
อ๋อเออๆ
ทุกกี้กระตุกก็ได้คือกัน หักหักตำบ่เป็นกี้กระตุก
แป้งกวน
อืม ตำบ่เป็นแล้วกี้กระตุกไม่ตำเป็นอย่างบอกนี่
อื
อันนี้บัดเฮาบัดตำนี่
ม
นี่บัดตำเป็นอยู่อันนี้
อืม
แต่ว่ากี้กระตุกกินบ่เป็นกี้กระตุกน่ะ
อืม
อันวัดบ่เป็น
กี้กระตุกมันสิเร็วกว่ากันเดะเนาะ
เร็วกว่ากันตัวเนาะ
อื
ถ้าเฮ็ดเป็นน่ะ
ม อื
อันนี้มันน่ะเฮ็ดบ่เป็น กี้กระตุก
มๆๆ
อันเฮาเฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่ไปเด้
ผ้ามัดหมี่ผ้าถุงมัดหมี่เนาะ
กี้กระตุกอ่ะ เออ มันน่ะยากคือหยังนี่กี้กระตุกน่ะ
ผ้าถุงมัดหมี่
ว่าโอ้
เออ
กูบ่เอาดอกสูเอ้ย กูเฮียนตีกระตุกเด้อว่ะ
ดีๆให้เจ้าอนุรักษ์ไว้เด้อ
เออ
เจ้าอย่าถิ้มเด้อ
เออ
เอาตำเฮ็ดต่อไปเนี่ยไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตเขาได้เบิ่ง
นั่นแหละ
มันบ่มีแล้วเดะ
บ่มีเด้ก็จะว่าตำไว้ให้ลูกหลานนุ่งพร้อมเลยนี่
บ่ เออ
บ่ได้แล้วว่ะ
เออ
อันก็สิตำว่าลูกหลานมันโรงเรียน ไปยืมเพิ่นมันยากบ่มี
อืม
อึดคือหยัง
แม่น
อืมไปยืมเพิ่นก็ยาก
ยาม ยามมีงานมีอันนั้นเนาะเขาเอาไปใส่ฟ้อน
เออนั่นน่ะเห็นบ่เขามีการมีงานเขาฟ้อนน่ะ
ใส่ฟ้อนใส่รำมันงามเดะ
นั่นแหละ
เออๆ
ก็เลยตำเขาสั่นก็บ่ได้ตำเด้อนี่เขาสั่นก็บ่ได้เฮียนจ้อย
ๆ เออ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่มาเห็นเจ้าตำ
เออ